สวัสดีครับ พบกันในงวดวันที่ สิบหก นะครับ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ หลังวันวาเลนไทน์ได้สักสองวันเนาะ ไม่รู้ว่าหวยมันจะออก ว่าวาเลนไทน์หรือเปล่า นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ วันนี้นะครับ บ้านเศรษฐีเนี่ยนะครับ ให้วิ่งเจ็ดนะครับ วิ่งเจ็ดบนเจ็ดล่างนะครับ วิ่งสองตัวเจ็ดบนเจ็ดล่างนะครับ เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นหลักร้อย ซึ่งผมคาดว่ามันน่าจะเป็นเลขคี่นะครับ หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า นะครับ อาจจะมาหลักร้อยนะครับ หรืออาจจะไม่มานะครับ ก็ต้องลองพิจารณาดูนะครับ แต่ว่าตามสูตรเนี่ยนะครับ ผม วางไว้ที่เลขคี่นะครับ ส่วนหลักสิบเนี่ยนะครับ จะมี หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับ อยู่ในส่วนของหลักสิบนะครับ ก็มี เลขดับนะครับ เลขดับแม่นๆก็ลองมาดูนะครับ ลองมาตัดดูนะครับ ตัวนี้นะครับหลังจากพิจารณาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ผม จับสิบหน่วยเนี่ยนะครับ อยู่ที่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง แปด สอง ห้า สอง เจ็ด สอง เก้า สาม สี่ นะครับ สาม หก สาม แปด สี่ สาม สี่ ห้า นะครับ อะไรเนี่ย มองไม่เห็น <laughs> ห้า สอง ห้า สี่ ห้า หก ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง เก้า แปด นะครับ ก็จะมี สามสิบ ชุดนะครับ สามสิบ ชุดตรงๆ ซึ่ง ซึ่งไม่ต้องกลับนะครับ อันนี้สูตรคำนวณมาเป็นตัวกลับให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้เลขยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่นะครับ เพราะว่าผมคำนวณ โดยที่ไม่ได้ตัดเลขดับออกเลยนะครับ เก้าสิบ ชุดนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้า มาตามหลักที่ผมวางไว้เนี่ยนะครับ ยังไงคุณได้ตังค์แน่นอนนะครับ หนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งสองห้า ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง เก้าเก้าแปด นะครับ เก้าสิบ ชุดเนี่ยนะครับ ถ้าแทงในส่วนของ เว็บ เว็บ เว็บออนไลน์เนี่ยนะครับ มันก็จะได้เยอะอยู่นะครับ บางเว็บเนี่ยให้หนึ่งร้อยยี่สิบสำหรับตัวโต๊ดนะครับ บางเว็บให้หนึ่งร้อยห้าสิบสำหรับตัวโต๊ด แต่ถ้าเข้าตรงๆก็อาจจะได้ เก้าร้อย เก้าร้อย พันหนึ่ง เก้าร้อยห้าสิบ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่บางเว็บนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ มันมีเลขอยู่ประมาณเก้าสิบชุดนะครับ เก้าสิบ ถ้าใครมีดับเนี่ยก็ตัดออกได้นะครับ ดับ เลขดับก็ตัดออกได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ วันนี้ไปแล้ว